การกลับมาอีกครั้งของรีโต game ได้นำ game คุณภาพอย่าง League of Legends มาให้พวกเราได้เสียตังค์กันอีกครั้ง และดินแดนอันไกลแสนไกล ที่มีขุนเขาอันสูงชันทั้ง 3 ชายคนหนึ่งที่ครอสเพลย์เป็นดาเรียส พยายามจะ roam ดันฆ่าฟันเหล่าชาวบ้านผู้น่าสงสาร ซึ่งการกระทำครั้งนี้ทำให้เราเห็นศักยภาพความแตกต่างของเหล่าผู้เล่นที่เติมเงินและไม่ได้เติมเงินใน game MMORPG เพื่อจะช่วงชิงวัตถุล้ำค่านั้นกลับคืนมาเหล่าผู้เล่นเติมตังค์ได้พยายามฝ่าด่านอันกระจอกงอกง่อยของเหล่าผู้เล่นงบน้อยอย่างง่ายดาย สูงขึ้นไปบนยอดเขาที่สูงชันนั้น ชายแก่คนหนึ่งได้โอบอุ้มวัตถุสำคัญบางอย่าง แม้ว่าร่างกายจะถูกทำร้ายด้วยลูกธนู แต่สำหรับเขาแล้ว
ช่างหัวมันสิฉันออกโอเมนมาแล้ว
เพื่อนำความสงบสุขกลับคืนมา และไม่ให้ผู้เล่นเติมตังค์ทำร้ายผู้เล่นงบน้อยอีกต่อไป เขาจะต้องนำวัตถุลึกลับนี้กลับขึ้นไปบนยอดเขาให้จงได้ แต่แม้จะออกโอเมนมาแล้ว แต่เขาก็ต้องพ่ายแพ้กับไอเทมที่มีชื่อว่า Last Whisper 360 No Scope ไฟ แต่ก่อนที่ชายแก่จะสิ้นใจ พลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ได้เปล่งประกายเกิดขึ้น
ไข่โปเกมอนชายนี่
เดี๋ยวนะเพลงนี้อีกแล้วเหรอ การใช้พลังอำนาจนั้นได้กระตุกต่อมบางอย่างของแชมเปี้ยนตัวใหม่อย่าง Bard The Kawaii Caretaker ซึ่งทำให้ทุกคนคิดว่าเขาจะต้องมาช่วยเหลือเหล่าชาวบ้านผู้น่าสงสารเป็นแน่ แต่คำตอบคือไม่ สิ่งที่หมอนี่ทำคือการขโมยไข่โปเกมอนไปแทนอ่ะ
ทุกคนจะต้องตายถ้าไม่มีมัน
ด้วยการการันตีคุณภาพของริโต game ที่ทำให้เหล่า summoner หลงรักในความน่ารักน่ากอดของ Bard สไตล์การออกแบบที่เรียกว่าถอดออกมาจากสตูดิโอจิบลิที่จะทำให้คุณหลงรักแชมเปี้ยนตัวใหม่ตัวนี้เป็นแน่ Shut up and take my RP Bard ใช้พลังการดูดปุ้นเอ้ยเป่าแตรที่กังวาน teleport ทั้งไข่โปเกมอน shiny และโปเกมอนเซ็นเตอร์ให้หายไปจากยอดขุนเขาเหล่ามิตรต่างดีใจจากการกระทำครั้งนั้น
ช่างหัวหมู่บ้านมาสิฉันขอโปเกมอน shiny ไปก่อนละ
และหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ก็หลงเหลือเป็นตำนานของดาวสามดวงบนฟากฟ้า ที่ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้รู้ว่าครั้งหนึ่ง มีไอ้อ้วนขนฟูขโมยไข่ shiny และปล่อยให้บรรพบุรุษของพวกเราตายนำแสดงโดยชายผู้ครอสเพลย์เป็นดาเรียส Random Citizen ตัวประกอบจาก Studio Ghibli Helmet Bro และโตโตโร่ และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามได้ใน League of เอาเงินกูไปเลย ตอนขุนเขาแห่งไอ้อ้วนขนฟู ให้เสียงภาษาไทยโดยเกม caster พูดเร็ว แต่ก็ยังไม่ดังอยู่ดีนะ
この番組は
รีโต game
他ご覧のスポンサーの提供でお送りしました。
มึงเอาเวลาทำคลิปนี้ไปทำโปรเจกต์จบมึงดีกว่าไหมฮะ